โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปถึงใน part ของการเทรดด้วย Order Flow Footprint นะครับ ผมอยากจะทำความเข้าใจกับเทรดเดอร์ทุกคนก่อนว่า มันมีสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้ในการเทรดด้วย Order Flow ผมจะแบ่งตลาดที่เราจะเทรดด้วย Order Flow เนี่ย ออกเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือ ตลาดที่มีตลาดกลาง ตลาดกลางแบบนี้คืออะไร นึกภาพง่ายๆครับ กลต.ของประเทศไทย ซี เอ็ม อี ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ที่ผมบอกว่า ตลาดที่มีตลาดกลาง เช่นกลต.เนี่ย มันมีประโยชน์ยังไง ประโยชน์ก็คือว่า มันจะสามารถ control และควบคุม ราคาในตลาดไม่ให้มีความผิดแปลกหรือแตกต่าง หรือเราจะไม่ได้เห็นอะไรแปลกๆจากตลาดที่มีตลาดกลาง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่า ตลาดไหนที่เราจะเทรดเนี่ย มันมีตลาดกลางหรือไม่มีตลาดกลาง ผมจะเริ่มต้นจากคนที่สนใจในการเทรดฟิวเจอร์ก่อนนะครับ ผมจะแนะนำในการเทรดฟิวเจอร์สหรัฐอเมริกา ก็อย่างที่ list ไว้ในสไลด์เลยครับ ก็จะมี อี เอส ก็คือ E-mini เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index Future เอ็น คิว ย่อมาจาก NASDAQ หนึ่งร้อย Index Future วาย เอ็ม ก็มาจาก ดาวโจนส์นะครับ อาร์ ที วาย เนี่ย หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก จะย่อมาจาก Russell ทู เทาซัน Years ส่วน เอ็ม อี เอส เอ็ม เอ็น คิว เอ็ม วาย เอ็ม ก็จะเหมือนกับที่ผมพูดมา สาม ตัวแรก แต่ M ข้างหน้าเนี่ยจะมีความหมายว่า Micro สเปคของมันเนี่ยผมจะพูดคร่าวๆก็คือ มูลค่าต่อจุดหรือต่อ point เนี่ยจะมีมูลค่าที่ต่ำกว่า ตัวที่ไม่มี M ข้างหน้า อย่างเช่น อี เอส point ละ ห้าสิบ เหรียญสหรัฐ เอ็ม อี เอส จะ point ละ ห้า เหรียญสหรัฐอเมริกา ทุกคนจะสามารถไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ Product พวกนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใน description นะครับ อ่ะตัวต่อไป แซด บี ก็มาจาก Future Bond จี ซี ก็จะคล้ายๆกับ Forex เลยครับ ก็คือ Gold Future นี่เอง ใช้ราคาเดียวกันกับเวลาเรา search symbol ใน TradingView อะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี แบบนั้นได้เลย และอีกตัวหนึ่งก็คือ Crude Oil และตัวสุดท้ายครับ ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันแต่ชื่อ symbol ที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ย อาจจะยังไม่รู้จัก ซิก อี คืออะไร ซิก อี เนี่ย จะคล้ายๆกับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ครับ แต่ว่าจะเป็น Product ที่มีตลาดกลาง โอเค เรามาถึง Product ที่มีตลาดกลางทั้งหมดกันแล้ว แล้วอีกประเภทหนึ่งล่ะ ที่ผมนำมาอธิบายให้พี่ๆเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนฟังเนี่ย อีกประเภทหนึ่งมันคืออะไรไปดูกันเลยครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือ ตลาดที่ไม่มีตลาดกลาง อย่างเช่นอะไรล่ะ Forex แต่แต่ Forex เนี่ยไม่ได้เหมารวมทั้งหมดนะครับ ว่าไม่มีตลาดกลางแล้วมันจะไม่ดี แต่ Forex บางโบรกที่ไม่ใช่โบรกเกอร์แบบพรีเมียมเนี่ย อันเนี้ยควรที่จะต้องระวังเอาไว้ คือผมรู้แหละว่าตลาด Forex อะมีความนิยมอย่างสูงจากเทรดเดอร์ทั่วโลกเช่นเดียวกันกับฟิวเจอร์สหรัฐอเมริกานี่แหละ แต่ข้อเสียเปรียบอะมันมาจากสิ่งเดียวก็คือมันไม่มีตลาดกลาง มันจะแบ่งได้ประมาณข้อถึงสองข้อใหญ่ๆนะครับ เหตุผลของ Forex เนี่ย volume ที่คุณได้เห็นน่ะ มันไม่ใช่ volume แท้ๆ ที่มาจากการเทรดทั่วโลก เพราะเนื่องจากว่ามันเป็น Product ที่ไม่มีตลาดกลาง และไม่มีศูนย์กลางในการออกราคาเหมือนกลต.เหมือน ซี เอ็ม อี ที่จะมาควบคุมบริหารจัดการคำสั่งซื้อขายให้เป็นหนึ่งเดียว ทำให้ volume ที่เราเห็นน่ะจาก Order Flow ก็ตาม หรือจาก Volume Profile ก็ตาม จึงแยกกันเป็นโบรกต่อโบรก ซึ่งมันเป็นไม่ได้เลยว่าที่แต่ละโบรกเกอร์เนี่ยจะเอาข้อมูลมารวมกัน เพราะจำนวนออเดอร์และจำนวนลูกค้า มันเป็นความลับทาง business นะครับ มันจึงทำให้เกิดปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อย่างเราๆนี่แหละที่กำลังจะเรียนรู้ในการใช้ Order Flow Trading มันเป็นปัจจัยหลักในการเทรด แล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ จะไม่มีวันได้เห็นว่า Big Money เข้าตลาดได้จริงๆ ตอนไหน Big Money ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือพวกสถาบันการเงินนะครับ หรือว่าบางทีเนี่ยผมจะพูดว่า Buyers หรือ Sellers เพราะ volume ที่เห็นน่ะ มันเป็น volume แค่บางโบรกของคุณเท่านั้น และสุดท้ายเมื่อมันไม่มีตลาดกลางอะครับ ในการออกราคาและบริหารออเดอร์ ทุกคนอาจจะได้ประสบพบเจอกันบ้างว่า มันมีสิ่งแปลกๆ อยู่บ้างนะในตลาด Forex อย่างที่ผมบอกไป ถ้าเราไม่ได้เปิดบัญชีกับโบรกที่เป็นพรีเมียม เช่น spread กว้างไม่เท่ากัน ราคาเรียลไทม์เนี่ย ของ Forex ทุกคนจะสังเกตได้อย่างตรงกันว่า ราคาเรียลไทม์แต่ละโบรกไม่เท่ากันเลยนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้มันเลยเกิด gap ของราคาช่องว่างของราคา ที่โบรกเกอร์เนี่ยสามารถนำไปต่อยอดอะไรต่อก็ได้ คือมันอาจจะมีผลร้ายหรือเลวร้ายที่สุดเลย ตามข้อมูลที่ผมศึกษามาจากต่างประเทศเนี่ย โบรกเกอร์สามารถเทรดฝั่งตรงข้ามลูกค้าได้นะครับ เขาทำได้ยังไง ก็อย่างที่ผมบอกไป เขาอาศัย gap ช่องว่างของราคาเนี่ย เพื่อทำสิ่งนี้ อ่ะโอเค ผมได้พูดไปแล้วว่า ตลาดไหนมีตลาดกลาง Product ไหนไม่มีตลาดกลาง แล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไง ผมจะสรุปย่อยๆนะครับ Product ที่มีตลาดกลางเนี่ย เช่นที่ผมแชร์ไว้อยู่ในสไลด์ อี เอส เอ็น คิว วาย เอ็ม Russell สองพัน Micro ต่างๆ Crude Oil Gold Future ที่เหมือนกับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ซิกซ์ อี ก็ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี Euro ดอลลาร์ คือข้อดีของมันเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปมันจะไปหักล้างกับ Product ที่ไม่มีตลาดกลาง เช่น spread กว้างไม่เท่ากัน Product ที่มีตลาดกลาง ก็จะตรงข้ามกัน ราคาเรียลไทม์แต่ละโบรกไม่เท่ากัน อย่างที่ตอนผมเทรดอยู่ตอนนี้ ผมเทรด เอ็ม อี เอส Micro E-mini เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index Future ไม่ว่าผมจะเปิดบัญชีกับโบรกไหนก็ตาม ราคาจะเหมือนกันหมดเลย ทุกแพลตฟอร์มด้วยครับ ผมใช้ TradingView และ Quant Tower เปรียบเทียบกันราคาเรียลไทม์ไม่มีความแตกต่างกันเลย และ Product ที่ไม่มีตลาดกลาง อันนี้ผมเน้นย้ำนะครับว่าผมไม่ได้เหมารวมกับทุกโบรกที่เป็นโบรกเกี่ยวกับการเทรด Forex แต่ถ้าโบรก Forex เนี่ยมันไม่ใช่โบรกเกอร์พรีเมียมจริงๆ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าโบรกไหนพรีเมียมบ้าง มันไม่สามารถวัดกันได้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีวิธีวัดยังไง แต่มันสามารถสังเกตได้ครับ โดยการศึกษาข้อมูลค้นคว้าต่างๆ แล้วก็จะมีคนถามผมว่า อ้าว แล้วพวกหุ้นล่ะ จากที่ผมสอน Bid Offer มาเนี่ย มันก็น่าจะเอาความรู้พื้นฐานจาก Bid Offer มาใช้ได้เหมือนกันใน Order Flow ถูกต้องครับ แต่หุ้นเนี่ย จากประสบการณ์ที่ผมเทรดมาตลอดระยะเวลา สอง ปีกับหุ้นไทยตลาดเมืองไทย หนึ่งเลยข้อเสียของมันก็คือ สภาพคล่องต่ำ และสอง ด้วยตัวผมเองเนี่ยผมยังไม่ได้ทำงาน แล้วความฝันของผมเนี่ยก็วางแผนการเงินไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่จะมีเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ย ผมก็จะต้องเริ่มมาจากการเป็น Scalper หรือ Day Trader นี่แหละ เพื่อปั้นพอร์ตของผมให้เป็นเงินก้อนใหญ่ได้ คือหุ้นเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปว่าสภาพคล่องมันค่อนข้างต่ำในประเทศไทยนะครับ และถ้าจะเป็นตลาดที่สำหรับเหมาะกับการ Day Trade ที่สุด ก็คือฟิวเจอร์สหรัฐครับผม มีอาจารย์ของผม เขาก็เทรดฟิวเจอร์สหรัฐเหมือนกัน ซึ่งเหมาะกับการ Day Trade มากๆ แต่บางคนก็จะพูดว่าฟิวเจอร์เนี่ย มันก็คล้ายๆ Forex แหละ เสียก็เสียเลย แต่หุ้น ถ้ามันลงคุณก็ยังถือต่อได้ แต่อย่างที่ผมบอกครับ ผมเป็น Day Trader ผมจะต้องซื้อขายจบภายในวัน แล้วถ้าพูดถึง Day Trader เรื่องสภาพคล่อง โดยสำหรับผมนะครับ ต้องมาก่อน และอีกเหตุผลหนึ่งสำหรับข้อสงสัยว่าทำไมถึงไม่เทรดหุ้นด้วย Order Flow มันมีครับ มันมี volume ให้เทรด แต่เวลาตื่นเช้ามา สมมุติเราเทรดหุ้นในประเทศไทย เซ็ต ห้าสิบ Index ในทุกๆวันเนี่ย คุณจะต้องหาหุ้น หนึ่งในห้าสิบตัว หรือ สองถึงห้า ในห้าสิบตัว ในแต่ละวันแบบนี้ทุกๆวันนะครับ แล้วหุ้นเนี่ย ข้อเสียของมันคือมันมีผลกระทบเยอะที่สุดจากข่าว มันมีความอ่อนไหวกับข่าวมากๆ โดยเฉพาะข่าวที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของบริษัทนั้นๆ นี่นะครับ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงสนใจเรื่อง Product สำหรับ Day Trader และ Product ที่มีตลาดกลาง อย่างมีกลต.คอยควบคุม ทั้งนี้ก็แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆ เทรดเดอร์จะพิจารณานะครับ ผมแค่มาแนะนำเฉยๆ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่ผมศึกษามา อะไร safe กว่า อะไรปลอดภัยกว่า ลองดูนะครับ ก็เดี๋ยว part หน้า ผมจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนของการใช้ Order Flow Trading อย่างเป็นจริงเป็นจังละ จะเริ่มเลยว่า ผมใช้โปรแกรมอะไร ผมเทรดอะไร มันจะสอดคล้องไปกันหมดเลยครับ แล้วก็ขอบคุณครับผมคอยติดตามชมกันด้วยนะครับ